ค่ะสวัสดีเพื่อนๆในเพจรับยิงแอดโฆษณาด้วยนะคะ วันนี้ EP ที่ 123 เราจะมายิงแอดเจาะกลุ่มเป้าหมายกันในหัวข้อเรื่องของรวมทุกสิ่งในเกาหลีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสิ่งของที่อยู่สถานที่หรือเป็นชื่อดาราที่อยู่ในเกาหลีเนี่ยเราจะนำคำไหนที่มาในการยิงแอดเจาะกลุ่มเป้าหมาย เพื่อที่จะเพิ่มให้กลุ่มลูกค้าได้เห็นเพจ เห็นสินค้าของเรา เห็นรายการทีวี เห็น YouTube ในของเกาหลีอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำที่ใช้ในการยิงแอดเจาะกลุ่มเป้าหมายกันนะคะ ก็เช่นเคยค่ะ เราก็ไปที่หน้ายิงแอดเจาะกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ แล้วก็เลือกในเรื่องของอายุก่อนได้เลยนะคะ ก็แอดจะเสริมนิดนึงก็คือถ้าเราจะขายของเกาหลีในที่อยู่ในไทยนะคะ ของประเทศไทยเราอาจจะใส่ตรงนี้ไปว่าเป็นประเทศไทยนะคะ แล้วก็เลือกในเรื่องของอายุ อาจจะถึงสัก 44 ก็ได้เพศชายแล้วก็เพศหญิง พอตรงนี้เราก็จะใส่เป็นพวกของประเทศเกาหลีด้วยนะคะ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นประเทศเกาหลี เกาหลีใต้เกาหลีเหนือก็เราเอาเป็นรวมๆแล้วกันนะคะ ว่าเป็นประเทศเกาหลี เอาทีนี้เราจะใส่คำว่าอะไรไปอีกแล้วก็ดูมันก็จะมีเป็นละครโทรทัศน์เกาหลีนะคะ ต่อไปอาจจะมีเป็นวงดนตรีของ Blackpink มีเป็นพวกชื่อเมืองด้วยนะคะ ก็เป็นกลุ่มเกี่ยวกับเมืองโซลนะคะ เราอาจจะยิงไปหาสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองโซลอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นชื่อดาราด้วยก็เป็น GOT7 นะคะ ก็เป็นพวกวง นักร้องอะไรอย่างนี้นะคะ มีเป็นพวก K-pop EXO ด้วยนะคะของเกาหลี เดี๋ยวเราจะมาดูคำอื่นบ้าง มีชื่อดาราเต็มเลยนะคะ ชื่อเมืองเดี๋ยวเรามาดู เป็นพวกอาหารบ้างนะคะ ก็มีเป็นกิมจินะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะที่รวมทุกสิ่งในเกาหลีเนี่ยก็จะมีเป็นรายการโทรทัศน์เกาหลี มีวงดนตรีแบ็คพิงค์มีเมือง ก็เป็นเมืองโซลแล้วก็วงอีกวงนึงก็คือ GOT7 นะคะ แล้วก็มีอาหารก็จะเป็นพวกกิมจิปิ้งย่างอะไรพวกนี้ก็มีนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกคำได้อีกนะคะ วันนี้แอดก็มานำเสนอแล้วก็สอนเพียงเท่านี้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ